สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับนกนะคะ ซิ่นศรีสัชนาลัยสุโขทัยนะคะ เพจเสื้อซิ่นผ้าพื้นเมืองสุโขทัย by ครูนกนะคะ วันนี้เอาซิ่นมาให้ชมกันอีกแล้ว เป็นซิ่นที่เราเคยเห็นทั่วไปนะคะ แต่ว่าถูกจัดสรรสีสันออกมาใหม่ นกเห็นสวยงามก็เลยมาให้ชมกันค่ะ อันนี้เป็นซิ่น ตะว้านะคะ ปกติเราจะเห็นซิ่นตะว้าเขียวแดงสีกรมก็มีค่ะ แต่ว่าริ้วตรงนี้นะคะ ซึ่งเคยเอามาให้ชมแล้วผืนหนึ่ง อันนี้ก็เป็นริ้วที่ออกแบบใหม่เพื่อให้เข้ากับโทนสีพื้นนะคะ ปกติริ้วเราตรงนี้จะเขียนเป็นสีแดงดำแล้วก็เหลืองนะคะ เพื่อให้เข้ากับเชิงซิ่นอะไรเงี้ย แต่นี้ออกแบบมาคือให้มันเข้ากับโทนสีพื้นของซิ่นนะคะนี่ อันนี้เป็นซิ่นตีนจกนะคะ ของเป็นงานทำมือค่ะ จกมือค่ะ แล้วทุกส่วนในตัวซิ่นก็จะเป็นงานทอมือนะคะ เพราะฉะนั้นงานทอมือของสุโขทัยนกบอกเลยว่า สีสวยนาน สีไม่ตกผ้าไม่หดค่ะ แล้วไม่ได้ซีดง่าย ๆนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ด้นดูแอลมดเนนเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะ แล้วจกตรงนี้ก็เป็นจกงานจกมือนะคะ เรียกว่าละเนี่ยค่ะ จกมือ สีชมพูอ่อนค่ะ แล้วตัวซิ่น อันนี้สีกรมท่านะคะ เห็นไหมคะ น้องก็จะสวยงามแบบนี้ แล้วก็ต่อด้วยเชิง เห็นเชิงไหมคะ เชิงที่นกบอกว่าเป็นจกแท้ของศรีสัชนาลัยสุโขทัยนะคะ ผืนนี้นะคะ เชิงเป็น งาน9ลายนะคะ เห็นไหมคะ9ลาย อันนี้นก2ลายนกให้ดู9ลายเลย สีนี่ค่ะ สวยละมุนมากค่ะ นกบอกเลย เห็นไหมคะ ก็จะเป็น อันนี้เครือน้อย เครือใหญ่ แล้วก็เครือกลางนะคะ นี่4ขอ 4ขอ8ขอเนี่ย เห็นไหมคะ น้องสวยมากเลยค่ะ อันนี้งานจกมือแท้ที่เป็นเอกลักษณ์ของบ้านเรานะคะ เรียกว่าซิ่นตีนจกหรืองานจกขนเม่นนะคะ แปดแล้วก็น้ำอ่าง แล้วก็มน16นะคะ แล้วก็12หน่วยตัดเห็นไหมคะ ใส่แล้วสวยโดดเด่นค่ะเห็นไหม อีกผืนหนึ่งนกมาให้ดูค่ะ เป็นสีเขียวนะคะ อันนี้ก็ เห็นแล้วสะดุดตาก็เลยหยิบมาให้ชมกัน เป็นออกแบบสีที่แบบว่าไม่ค่อยเห็นนะคะ คือก็เป็นฝ้ายท้องถิ่นหัวแดง ทำไมที่นี่ชอบต่อหัวแดงก็คือว่าส่วนใหญ่คือเชิงเพื่อให้เกิดความโดดเด่น ก็จะเป็นเชิงแดงแล้วก็เพื่อต่อหัวแดงเพื่อให้รับกับเชิงแต่ตัวซิ่นเนี่ยใส่ได้ทุกสีค่ะ เอกลักษณ์บ้านเราทุก บ้านก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หัวแดง อันนี้ตรงนี้เป็นงานจกใหม่นะคะ เห็นไหมคะ จกไหมตัว S หรือคล้ายๆกับลายขอเจ้าฟ้านะคะ แล้วก็ด้นดูเอลมดเนนเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้เห็นซิ่นไหมคะ ซิ่นน้องมีความสวยงามมากก็คือเกิดจากซิ่นเข็นนะคะ เห็นได้ตรงนี้ไหม จะเป็นเข็นสีเขียวตองนะคะ เขียวตองกับสีดำนะคะ เห็นไหมคะ น้องเขาก็จะมีลายเล็กๆเล็กๆนี่เห็นไหมคะ เห็นลายเล็กๆนะแล้วก็มีริ้วที่เป็นเข็นสีนะคะ สีเหลือง สีส้มอิฐ แล้วก็สีดำนะคะ ก็จะเป็นเสน่ห์ของซิ่น งานทอมือไม่ยืดค่ะ แล้วก็ไม่เละเวลาหลังทอนะคะ นกบอกเลย ถ้าเป็นผ้าทอเครื่องนี่คือเขาปูกาวให้เพื่อว่าเวลาซักแล้วผ้ามันจะดูไม่เละ แต่อันนี้คือ ไม่เละถึงไม่ปูกาวก็ไม่เละค่ะ เห็นไหมคะ เชิงอันนี้ก็เป็นงานก้าวลายเหมือนกันนะคะ แต่การใส่สีที่แตกต่างกันเห็นไหมคะว่างานก็จะมีความแตกต่างกัน แล้วก็สีพื้นที่ต่างกันก็นี่ ให้ดู เดี๋ยวนกเอาให้ดู ดอกทั้งผืนก็จะเห็นความงามของน้อง อันนี้คือผ้าบาเหลา อีกด้านหนึ่งนะคะนกไปดู ใครที่ชอบผ้าสุโขทัยนะคะ กดถูกใจเป็นกำลังใจให้นกด้วยค่ะ นกจะได้หาผ้างามๆให้ชมนะคะ หรือใครที่ว่าต้องการซื้อผ้าสุโขทัยนะคะ จับจองผ้าสุโขทัยไว้สักผืนหนึ่งที่เป็นงานจกมือแท้นะคะ หรืองานจกขนเม่นนะคะ ที่เพจเสื้อซิ่นผ้าพื้นเมืองสุโขทัยบายคุณนกได้ หรือว่าแอดไลน์สอบถามได้นะคะ ยินดีที่จะแนะนำและให้คำปรึกษาค่ะ นกอยู่ในถิ่นผ้าทอนะคะ แล้วก็มีคนทอเป็นของตัวเองค่ะ ฝากกดแชร์ให้คนรู้จักผ้าสุโขทัยด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ฝากติดตามเพจด้วยค่ะ นี่ค่ะ ผ้าสวยๆ สองเฉดสีมาให้ชมกันวันนี้ โอเคค่ะ คลิปนี้บ๊ายบายค่ะ